เคยไหมครับที่ส่องกระจกแล้วมองในกระจกมันไม่ใช่หน้าเราอะ โยนทิ้งไป ตัวนี้ครับกระจกมีไฟ แอล อี ดี จากยูเล่ครับ มันแบบ มันสมจริงมากครับผม เดี๋ยวผมจะลองเปิดไฟนะ เฮ้ย หน้ามีแสงออร่าขึ้นมาทันทีนะครับ นี่โอ้ แล้วเรากดเปิดมันก็จะจดจำค่าล่าสุดที่เราตั้งไว้ไม่ใช่เปิดมาแล้วแบบแสงจ้าตาบอดอะไรอย่างนี้นะครับ ปรับ dim ได้อ่านี่เป็นเบาสุดนะครับผมปรับ dim ได้แล้วดูดิ เวลาเราแต่งหน้าเราก็เห็นชัดรูขุมขนแล้วก็เอ้ย มันตรงกับความเป็นจริงมากนะครับ มันไม่ใช่กระจกหลอกอะสามารถใช้มันเป็นไฟไลฟ์สดได้นะครับอ่าเห็นไหมครับ เราใช้เป็นไฟไลฟ์สด แล้วตรงนี้ก็เป็นสายชาร์จนะครับ ซึ่งเขาแถมมาให้แหละ แต่ชาร์จครั้งหนึ่งก็อยู่ได้นานนะครับ เพราะเราแบบไม่ได้เปิดใช้ตลอดและแบบตรงนี้นะครับ เป็นตัวกันลื่นนะครับ เดี๋ยวตั้งได้ ถ้าคุณแบบเปิดไฟทิ้งไว้ แล้วคุณไม่ได้ทำงานเนี่ยสามสิบนาทีเนี่ยมันก็จะดับเองครับ คือส่องแล้วนะครับ ดูแพงมากๆเลยแบบหน้าเนี่ยดูนะหน้าแบบดูแพงอ่ะถึงในบัญชีจะมีไม่เยอะแต่ก็ทำให้ดูแพงได้นะครับลองยูเล่แล้วคุณจะเข้าใจว่าทำไมหน้าเราเนี่ยมันเฟี้ยวแบบนี้เฟี้ยวเว้ยเฟี้ยวเว้ยทรงผมอะไรเนี่ย